ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงนะคะ วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับปีสำหรับคำทำนายนี้นะ จะเป็นคำทำนายด้วยไพ่จิตเดิมแท้นะคะ อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันเกิด แล้วก็เป็นลำดับของท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ท่านใดที่เกิดวันจันทร์คะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะคะ อาจารย์จะสับไพ่จิตเดิมแท้นี้นะคะ เลือกไพ่เลือกไพ่สิบสองใบ แล้วก็สับไพ่เก้าครั้ง อธิษฐานจิตร่วมกันว่าคะว่าช่วงปลายปีนี้ดวงชะตาของคุณมีทิศทางแนวโน้มอย่างไรบ้างค่ะ ถ้าพร้อมมาเริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่มา สิบสอง ใบค่ะ คำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์ท่านใดนะ ท่านใดที่รับฟังอยู่เราต้องการดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่จิตเดิมแท้นี้ ให้ไพ่จิตเดิมแท้นำทางคุณในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะ รวมทั้ง คนที่มีความสนใจในการเรียนรู้การอ่านไพ่ด้วยไพ่จิตเดิมแท้เรียนรู้ง่ายค่ะ เข้าใจง่ายไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้นะคะ เพราะหน้าไพ่เนี่ยมันมีคำทำนายให้เรียบร้อย ไพ่จิตเดิมแท้นี้อาจารย์เป็นผู้ออกแบบเอง คุณจะไม่เห็นที่ไหนนะ ถ้าคุณต้องการเรียนรู้กับอาจารย์นะคะ เรียนรู้กับอาจารย์ค่ะ และอาจารย์มีคอร์สสอนให้นะคะ สอนให้ฟรีนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ไพ่คุณหนึ่งชุด มี เก้าสิบเก้า ภาพ เก้าสิบเก้า อารมณ์ หรือ เก้าสิบเก้า ข้อความ มีคำทำนายในรูปแบบอีบุ๊ก มีกลุ่มสอนให้นะคะ ท่านใดที่สนใจเรียนรู้ร่วมกันนะคะ อสอบถามเข้ามาค่ะ ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ต้องใช้เวลาเกิด ไม่ต้องพะวงในเรื่องของตำแหน่งใดๆนะคะ มีเทคนิคเฉพาะตัวท่านใดที่สนใจสอบถามเข้ามานะไพ่จิตเดิมแท้อาจารย์ออกแบบเองเลยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าหน้าไพ่คนเกิดวันจันทร์มีทิศทางอย่างไรนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเกิดวันจันทร์คะ คุณเนี่ยใจวันจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนเนาะจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่นุ่มนวลอ่อนโยนมีเมตตาหรือคนใจอ่อนน่ะ เป็นคนที่นุ่มนวล จะพูดจะคุยจะจะอะไรก็จะเป็นผู้รับฟังที่ดี เป็นคนที่แบบเป็นมิตรกับทุกคนเลยนะคะ ความเป็นวันจันทร์เนี่ย จิตใจอ่อนโยน แต่ก็ต้องระวังเรื่องความอ่อนโยนจนอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง balance เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกดีๆนะคะ เพราะบางทีเนี่ยคนเกิดวันจันทร์ก็อาจจะอ่อนโยนมากจนเกินไปหรือเปล่า ก็ต้องบริหารจัดการดีๆเรื่องของอารมณ์ค่ะ แต่เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นผู้รับฟังที่ดีพูดง่ายๆนะเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับคุณด้วยค่ะ และนี่คือหน้าไพ่ของคนเกิดวันจันทร์ ในช่วง ครึ่งเดือนหลังธันวาคม หรือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งเลยนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งถึงหก แล้วก็เจ็ดถึงสิบสอง นี้นะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ตัวตนคุณได้ข้อความเห็นไหมคะ ด้านหน้ามีข้อความคำทำนายเรียบร้อย จะง่ายสำหรับผู้ใช้งานที่ไม่ต้องจำความหมายใดๆค่ะ เพราะหน้าไพ่ก็มีคำทำนายตั้งคำถามให้ชัดเจนเท่านั้นเองนะ แต่อาจารย์เปิดแบบสิบสองใบนี่เพื่อให้คุณเห็นภาพรวมทั้งหมดของทุกๆเรื่องราวค่ะมาดูกันค่ะวันจันทร์ค่ะตัวตนคุณได้ข้อความว่าสนุกสนานถ้าสนุกสนานแบบนี้แสดงว่าในช่วงปลายปีนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการกระทำหรือมีบางสิ่งบางอย่างได้ย้อนกลับไปทำในเรื่องเดิมๆในเรื่องเก่าๆหรือมีบางสิ่งบางอย่างร่วมกันกับคนใกล้ตัวบริวารลูกน้องหรืออาจจะเป็นทีมงานมีบางสิ่งทำร่วมกันอาจจะเป็นงานปาร์ตี้เป็นเรื่องของงานเลี้ยงสังสรรค์เป็นเรื่องของการปิดยอดขายเป็นเรื่องของความสำเร็จเป็นเรื่องของความลงตัวในบรรยากาศที่มันแวดล้อมไปด้วยความลงตัวและรู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่จะมีแนวทางที่ดีนะคะ ต่อไปนะคะคือตำแหน่งการงานการกระทำนะคะคุณได้ข้อความว่าจินตนาการจะเป็นช่วงเวลานะคะที่กลางเดือนธันวาคมเนี่ยคุณต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใช้จินตนาการหรือไอเดียต่างๆในการลงมือทำอาจจะมีเรื่องของการเสนอความคิดเสนอไอเดียต่างๆในเรื่องของผลประโยชน์หรือการกระทำหรือแนวทางหรือวิธีการในการลงมือทำอาจจะมีความติดขัดอยู่บ้างนะคะกับเรื่องต่างๆหรือมีความกังวลใจเพราะฉะนั้นค่ะแนวทางของการงานการกระทำของคนเกิดวันจันทร์นะขอให้ชัดเจนในการตัดสินใจในเรื่องของการงานหน่อยนะคะเพราะว่ากลางเดือนนะคุณต้องใช้ความชัดเจนต้องคอยใช้ความมั่นใจต้องใช้ความเชื่อมั่นในการตัดสินใจกับทุกๆอย่างที่กำลังเสนอกำลังพูดคุยกำลังตกลงหรือหาข้อสรุปค่ะเพื่อที่ว่าจะได้มีความสุขความสนุกสนานเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้เรื่องการงานก็จะลงตัวได้เพราะฉะนั้นกลางเดือนอาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แต่อาจารย์มองว่าเมื่อเราใช้ความชัดเจนในการตัดสินใจมั่นใจเชื่อมั่นในข้อมูลข่าวสารต่างๆและใช้ไอเดียต่างๆในการนำเสนอหาวิธีการวางแผนร่วมกันในเรื่องของการงานทุกอย่างจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีได้ในช่วงปลายปีนี้นั่นเองค่ะอาจจะเป็นเรื่องของการตกลงประชุมพูดคุยอะไรบางอย่างในการนำเสนอความคิดและปลายปีเกิดความสำเร็จลงตัวได้อย่างที่เราต้องการนั่นเองการงานก็จะลงตัวหยุดคิดมากกังวลใจแล้วก็แชร์ความคิดต่างๆร่วมกันนะคะเพื่อหาข้อสรุปข้อยุติในเรื่องของต่างๆที่กำลังกระทำอยู่นะดูการงานการเงินกันหน่อยค่ะรายรับรายได้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกระฉับพลันนะรายรับรายได้เพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของแผนสำรองแล้วค่ะต้องมีแผนสำรองในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆหรือจะต้องมีเรื่องของการเงินบางอย่างที่เราสำรองเต็มจ่ายหน่อยนะคะรายรับอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างในช่วงกลางเดือนที่ยังมาไม่ถึงแต่ปลายปีอาจารย์ว่ามีโอกาสที่คุณจะมีเงินก้อนเข้ามาหรือมีใครบางคน support ด้านการเงินคุณจะมีรายจ่ายบางอย่างเกิดขึ้นอยู่นะคะแต่การจ่ายไปเนี่ยเป็นเรื่องของการต่อยอดเพื่อให้มีผลลัพธ์ต่างๆเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นกลางปีกลางเดือนค่ะ กลางเดือนธันวาคมนะช่วงกลางเดือนธันวาคมเนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นทั้งเรื่องงานและก็เรื่องของรายรับรายได้เมื่อคุณตั้งสติตัดสินใจให้รอบคอบกับทุกเหตุการณ์ทุกปัญหาที่เข้ามาด้วยเหตุและผลคุณจะพบว่าจะเกิดผลลัพธ์ตรงช่วงสิ้นเดือนนะคะหรือปลายปีนั่นเองจะมีใครบางคนหยิบยื่นในเรื่องของการเงินให้พูดคุยเรื่องการเงินกับใครเมื่อตัดสินใจให้ชัดเจนแล้วจะมีทิศทางที่ดีหรือมีคนเข้ามา support คุณด้านการเงินหรือมีโชคด้านการเงินจากการลงทุนหรือมีโชคด้านการเงินจากคนสูงวัยจากคนใกล้ตัวจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ค่ะในเรื่องของเงินเงินพิเศษเงินค่าคอมเงินโบนัสที่เรารอคอยอยู่ก็จะได้มา ตอนแรกกะว่าจะได้สักกลางเดือนหรือต้นเดือนเนี่ยมันไม่ได้แต่ว่าปลายเดือนเนี่ยอาจารย์ว่าจะมีทิศทางที่ดีที่คุณจะได้ข่าวดีด้านการเงินแล้วกันนะจะมีการเงินที่ดีเข้ามาเรียกว่ารอจังหวะนิดนึงค่ะอะไรก็ตามที่รออยู่รอนิดนึงนะใช้ชัดเจนเข้าไว้แล้วก็นิ่งๆใจเย็นๆค่ะอย่าทุกข์ใจมากเกินไปไม่งั้นจะกลายเป็นว่าสั่นสะเทือนหมดเงินก็จะไม่เข้างานก็จะไม่ลงตัวเอาเป็นว่าทำใจร่มๆเนาะปลายเดือนธันวาคมหรือสิ้นปีเนี่ยแนวโน้มจะมีบางอย่างที่เป็นข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้นมีใครบางคนหยิบยื่นช่องทางการเงินให้เราก็ได้นะคะอาจจะเป็นรายได้เสริมเป็นช่องทางการเงินใหม่ๆที่เราไปลงมือทำแล้วก่อเกิดในเรื่องของรายรับและรายได้เพิ่มเติมเข้ามาก็ได้ค่ะแต่เรามาดูเรื่องของความรักกันหน่อยนะคะความรักคนมีคู่ได้ข้อความว่าวนกลับอีกครั้งนั่นแสดงว่าจะได้กลับไปพูดคุยบางอย่างปรับความเข้าใจกันกับคนรักหรือคนในครอบครัวที่เคยอึดอัดผิดใจกันก็เป็นจังหวะที่ดีในช่วงกลางเดือนธันวาคมจนถึงปลายเดือนนะหรือว่าปลายปีนี้นะคุณจะได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยได้พัฒนาได้เปิดใจคุยกันกับปัญหาทุกๆเรื่อง ได้กลับไปเรียนรู้นะคะหรือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นภายในครอบครัวหรือคนรักของเรานั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะพูดคุยกันนะคนโสดล่ะคะโอ้คนโสดมันจะพบใครบางคนเลยนะคนโสดจะพบใครบางคนค่ะดูแล้วอาจจะเป็นรักต่างชาติรักต่างวัยหรือมีใครบางคนเข้ามาเขาเข้ามาแสดงออกด้านอารมณ์ความรู้สึกจริงจังคุณนะเป็นรักต่างชาติหรือไม่ก็เข้ามา support ด้านการเงินมาอุปถัมภ์มาดูแลคุณมาหยิบยื่นความช่วยเหลือด้านการเงินให้กับคุณนะคะคนโสดได้ได้ว่าคนเกิดวันจันทร์ ดวงการเงินนะดวงความรักนะคะค่อนข้างโดดเด่นจะพบคนถูกใจและเข้ามาดูแลคุณเข้ามา support คุณนั่นเองค่ะมันจะทำให้เราอ่ะให้ทิศทางการเงินเราจากที่กังวลอยู่ก็จะคลี่คลายสถานการณ์ไปได้นะคะต่อไปเรื่องของสุขภาพร่างกายสิ่งที่ควรระมัดระวังค่ะระวังโรคระวังเรื่องความฉับพลันอะไรบางอย่างตั้งสติหน่อยนะกันนะคะกับปัญหาด้านการเงินที่มันจะมีเข้ามาแล้วเรากังวลใจอยู่นะแต่อาจารย์มองว่าตั้งสติเยอะๆแล้วก็ดูแลสุขภาพของตนเองโดยเฉพาะคนในครอบครัวด้วยนะคะตำแหน่งนี้คือคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคนที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันโดยเฉพาะตัวเราเองด้วยเนาะอย่าคิดมากจนเกินไปจนล้มป่วยไม่เอานะคะเรื่องการเงินเนี่ยจะมีทิศทางที่ดีจะแก้ไขปัญหาได้หรือมีผู้ใหญ่หรือมีใครบางคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เราได้มีใครบางคนกำลังสื่อสารกำลังพูดคุยกำลังแอบชอบแอบพอเราอยู่นะแอบชอบพอเราอยู่อะนะเปิดใจหน่อยละกันค่ะบางทีจมอยู่กับความทุกข์มากเกินไปอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นในเรื่องของความสุขหรือใครบางคนกำลังหยิบยื่นให้มีคนมีใครบางคนกำลังเดินทางมานะคะแต่ก็ยังดูกังวลอยู่เอาเป็นว่าคนเกิดวันจันทร์คะตั้งสติหน่อยละกันเหตุการณ์ต่างๆจะคลี่คลายลงแล้วนะปลายปีนี้เงินก็จะเข้ามา งานก็จะชัดเจนหรือหาทางออกปรับแก้ไขได้มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะหรือสื่อสารได้ดีก็จะมีคนเข้ามาคอย support เราหยุดคิดมากกังวลใจผลลัพธ์ดีๆจะเกิดขึ้นเพราะตัวตนคุณเป็นสนุกสนานนะใช้ชีวิตด้วยความสุขสนุกสนานหน่อยละกันค่ะไหนๆก็จะเป็นช่วงสิ้นปีแล้วนะสิ้นปีนะคะเพื่อต้อนรับปีใหม่นะใช้อารมณ์แบบนี้นะเพื่อดึงดูดเรื่องของการเงินแบบนี้เข้ามาละกันนะอะไรที่เป็นเรื่องทุกข์ใจก็ค่อยๆตั้งสติและปรับเปลี่ยนแก้ไขไปนะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะดวงชะตาของคุณในช่วง ครึ่งเดือนหลังธันวาคมจนถึงปลายเดือนหรือสิ้นปีค่ะก็ต้อนรับต้อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายสอบถามเข้ามาที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ